ครับผมก็สวัสดียามเย็นนะครับ ต้อนรับเข้าสู่สวนวิมานดินฟาร์มนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาอัปเดตพวกเป็ดบาบารี่นะครับ แล้วก็ พวกไก่ไก่น้อยนะครับ แต่ตอนนี้เขาก็เริ่มโตแล้วนะครับ แล้วก็มาอัปเดตพวก นกเป็ดน้ำนะครับ เดี๋ยวนกเป็ดน้ำนี่เขา เขาจะ เขาเรียกเลี้ยงลูกไก่น้อยนะครับเขาเขาไม่มีลูกนะครับ ผมก็ยังไม่รู้ว่าเขาเป็นตัวผู้หรือตัวเมียนะครับ นกเป็ดน้ำของเรานะครับ ก็ อยู่รวมๆนะครับ อยู่กับผมมาได้น่าจะสองปีแล้วมั้งครับ เกือบเกือบสองปีนะครับ นกเป็ดน้ำตัวนี้นะครับ ก็เป็ดบาบารี่นะครับ ที่เห็นเห็นอยู่ก็ ไข่แล้วนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะพาไปดูอีกทีนะครับ คลิปหน้านะครับ ก็เหลือสามตัวนะครับ แบ่งออกไปสามตัวนะครับ แล้วก็พวกข้างนอกนี่ก็จะเป็นพวก ไก่บ้านนะครับ ไก่บ้าน ไก่พื้นเมืองนะครับ อยู่ข้างนอก แล้วก็พวกไก่ป่านะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูพี่บุญรอดด้วยนะครับ ไปดูพี่บุญรอดกับ เมียเขานะครับ อยู่สองตัวนะครับ ตอนนี้ทหารของเราเหลือสองตัวนะครับ ผู้หนึ่งเมียหนึ่งนะครับ คาดว่าเร็วๆนี้น่าจะไข่นะครับ รอบที่แล้วก็ไข่ได้ ได้ประมาณ กี่ฟองผมก็ลืมไปแล้วครับ ได้ได้ลูกลูกห่านน้อยมาสี่ตัวนะครับคราวที่แล้วเนี่ยครับนกเป็ดน้ำนะครับ เดี๋ยวเขาจะเลี้ยงไก่น้อยตัวเนี้ยครับ ไก่น้อยตัวเนี้ยเดินไปไหนเขาจะเดินไปตามนะครับ นกเป็ดน้ำนี่คือ เป็นเขาเรียกสัตว์คุ้มครองนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยผมพี่เขาไปได้ไข่มาจากนานะครับ เขาไม่รู้ว่าเป็นไข่อะไรนะครับ เขาเลยเอามาฝากผมฟักนะครับ แล้วก็เกิดมาเป็นนกเป็ดน้ำตัวนี้ครับ ตอนนี้เขาก็ดูแลลูกไก่น้อยอยู่นะครับ นี่ครับ ไปไหนก็ไปตามนะครับ เขาสามารถบินไปได้ทุกที่นะครับ เขาบินเก่งมากนะครับ นกเป็ดน้ำตัวนี้นะครับ แต่ว่าเขา ไม่หนีไปไหนนะครับ เขาก็อยู่บริเวณนี้เพราะว่าอยู่ที่นี่มันมีกินนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูลูกไก่นะครับ ที่ ที่ฟักออกมาตอนนู้นนะครับ แล้วก็พวก ลูกไก่ ที่เกิดจากพ่อไก่แจ้นะครับ พ่อไก่แจ้กับแม่ไก่บ้านนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ นี่ครับคอกนี้ก็เป็นพวกไก่ ที่ มันมันผสมรวมๆนะครับ แต่ว่าคอกคอกนี้ คิดว่าน่าจะเป็นพ่อไก่แจ้นะครับ ไม่รู้ว่าแม่ไก่มันโดดมาจากที่อื่นหรือเปล่านะครับ เนี่ยเป็นลูกไก่ชุด ชุดที่ผมอัปเดตไป ก่อนหน้านี้ประมาณหนึ่งเดือนนะครับ นั้นกำลังออกเลยนะครับ มาเราก็ห่างหายกันไปหลายสัปดาห์นะครับ อันนี้มันก็โตขึ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตใหม่นะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งจะเป็น จะเป็นพวก ไก่ที่ออกตอนนู้นนะครับ น่าจะประมาณสามเดือนแล้วครับ เนี่ยครับ ตอนนู้นที่มีลูกไก่สองตัว เอ้ยแม่ไก่สองตัวนะครับ ที่เขาช่วยกันฟักนะครับ แล้วมันมีลูกไก่ประมาณยี่สิบตัวครับ ตอนนี้ก็โตขึ้นประมาณนี้แล้วครับ เดี๋ยวผมจะทยอยทยอยเอาออกไปไว้ข้างนอกนะครับ ข้างนอกก็คือที่ ที่พวกเป็ดบาบารี่อยู่เมื่อกี้นะครับ แล้วก็มีพวก ไก่ตัวผู้นะครับ เผื่อว่าเขาจะ ผสมเกิดลูกมาอีกนะครับ ไก่พวกนี้นี่ก็เป็นลูกผสมนะครับ ไม่ใช่สายพันธุ์แท้นะครับ คือคอกเนี่ยเป็นคอกของพวกไก่ไข่สายพันธุ์แท้สายพันธุ์ต่างประเทศที่ผมเคยเลี้ยงนะครับ แต่ว่าตอนนี้เราก็มีการเปลี่ยนแผนนะครับ เปลี่ยนแปลงนะครับ เพราะว่า ไก่พวกนั้นค่อนข้างที่จะขายยากแล้วนะครับ ออกออกยากนะครับ ก็เลยหันมาทำพวกไก่เนื้อไก่บ้านดีกว่านะครับ ไก่ไก่กิโลนะครับ <laughs> เดี๋ยวคอยดูอีกทีนึงว่า ว่าเขาโตมาจะเป็นแบบไหนนะครับ อันนี้มันเป็นลูกผสมที่เกิดจากพวกสายพันธุ์แท้นะครับ ผสม กันนะครับ เดี๋ยวเรา ค่อยดูตอนเขาโตดีกว่านะครับ ตอนนี้เรายังดูไม่ออกนะครับว่า ว่าเป็นไก่อะไรนะครับ เดี๋ยวดูอีกทีนึงครับ ก็มีสองคอกนะครับ สองคอกนี้ คอกละประมาณสิบตัวนะครับ ลูกไก่ แต่ก็เริ่มโตแล้วครับ เดี๋ยวน่าจะ น่าจะออกไปข้างนอกได้แล้วนะครับ เขาแข็งแรงแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็หน้าฝนนะครับ เดี๋ยวดูอีกทีนะครับ ว่าจะปล่อยออกไปหรือเปล่านะครับ กลัวก็จะเปียกเปียกฝนกลัวเป็นหวัดนะครับ ก็ปล่อยอยู่ในนี่ก่อนครับ อันนี้คือแม่เขานะครับ เดี๋ยวคาดว่า ถ้าเขา แบบไม่สนใจลูกแล้วเราก็น่าจะผสมใหม่ได้นะครับ เอาตัวผู้มานะครับ ตัวผู้มาทับนะครับ แล้วก็เอาพวกลูกๆเนี่ยออกไปนะครับ เขาก็จะไข่ในคอกนี้เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็เป็นคอกว่างก็มีนะครับ ทั้งหมดมันมีหลายช่องนะครับ คอกเนี่ย แล้วก็มีคอกอนุบาลนะครับ เห็นไหม นกเป็ดน้ำก็เลี้ยงไก่น้อยอยู่เนี่ยครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูพี่บุญรอดนะครับ กับ กับแฟนเขาแล้วก็พรรคพวกนะครับ อยู่ข้างนอกอีกอีกแก๊งนึงนะครับ แก๊งไก่บ้านนะครับ อยู่ข้างนอกอยู่กับ อยู่กับตรงห่านนะครับ มันจะมี มันจะมีอีกชุดหนึ่งตอนนั้นที่ที่ผมถ่ายให้ดูนะครับ ว่าเป็นแม่ไก่กับลูกไก่หนึ่งตัวนะครับ แต่ตอนนี้เราเอาไก่ตัวผู้ไปไว้ฝั่งนู้นด้วยนะครับ แล้วมันจะมี ไก่ไก่บ้านอีกตัวหนึ่งที่ที่เขา ที่เขาฟัก ฟักเองนะครับ ออกลูกมาอีกหนึ่งชุดนะครับ อยู่บริเวณแถวนี้นะครับ แถวของพี่บุญรอดนี่แหละครับ เนี่ยไปแล้วพี่บุญรอดมันมาเรียกนะครับ เนี่ยครับ มันจะมีแม่ไก่เนี่ยครับ ตัวลายๆนู่นนะครับ ตัว ตอนนี้เราเอาตัวผู้มานี่ตัวหนึ่งแล้วนะครับ นี่ นั่นนะมีลูกไก่นะครับ แล้วจะมีตัวผู้ ตัวผู้ตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะ สวยนะครับ เกิดจากสายพันธุ์แท้เหมือนกันนะครับ สายพันธุ์แท้ที่ที่ผสมมาแล้วนะครับ ไม่ใช่ <laughs> สายพันธุ์แท้แบบ แบบเลือดร้อยนะครับ เมื่อก่อนนี้ผมปล่อยรวมนะครับ ปล่อยรวมก็คือปล่อยพวก ไก่สายพันธุ์แท้เนี่ยรวมกันนะครับ เขาก็เลยออกมา ออกมาแบบสีปนๆสักหน่อยนะครับ พี่บุญรอดเขาจะมีอ่างน้ำให้เล่นนะครับ เดี๋ยวผมคิดว่าน่าจะไวๆเนี่ย น่าจะไข่แล้วนะครับ พี่บุญรอดนี่ก็ อายุเขาก็น่าจะสามปีกว่าแล้วนะครับ อยู่กับผมตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งแต่เกิดตั้งแต่ตัวเล็กๆเนี่ยนะครับ เพราะว่า พี่บุญรอดเนี่ยครับเขาจะมีตำหนิตรงคอเนี่ยเขาโดน พวก ห่านตัวเล็กเพื่อนๆเขาจิกคอนะครับ เขาก็เลยมีตำหนิก็เลยขายไม่ได้นะครับ ผมก็เลยต้องเลี้ยงไว้นะครับ เป็นห่านที่คุ้นนะครับ ที่เชื่องนะครับ ใช้ได้นะครับ เรียกก็มานะครับ <laughs> นี่ครับ ก็มีนั่นนะมีไก่ตัวเมียสองตัวแล้วก็มีตัวผู้อยู่ในนี้ตัวหนึ่งนะครับ อันนี้คือตัวขาวๆนี่คือลูกของเขานะครับ ครับก็ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้วิมานดินฟาร์มของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับผม จะมาอัปเดตเด็กๆให้ชมอีกนะครับ เดี๋ยวพี่บุญรอดนะครับก็เอ้ยเมียของเขานะครับ เป็นห่านเทาตัวนี้ก็เร็วๆนี้ก็น่าจะไข่นะครับ เดี๋ยวพามาดูนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับผม